โรงแรมเล็กขนาดเล็กประเทศไทยกว่า 80% ไปไม่ไหวฟื้นยังไม่ได้ยังไม่สามารถกลับไปฟื้นตัวเหมือนก่อนเกิดโควิด -19 สัญญาณแรกมาแล้วครับสำหรับภาคการท่องเที่ยวเราก็ดีใจนะครับว่าต่างชาตินั้นกลับมาเที่ยวเมืองไทยในปี 2566 ซึ่งมีตัวเลขที่เคาะกันออกมาเรียบร้อยว่าถึง 28 ล้านคน อย่างแรกคือเข้าเป้าก็เป็นไปตามที่เป้าไม่ว่าจะเป็นเป้าทางการเป้ารัฐบาลเป้าของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงเป้าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพยายามที่จะเข็นให้ถึง 28 ล้านสำหรับต่างชาตินะฮะก็เป็นไปได้สวยนะครับแต่ว่าพอมาดูในแง่รายได้คิดทั้งต่างชาติรวมกับคนไทยเที่ยวในประเทศเมื่อปีที่แล้วนั้นดูจะพลาดเป้าเหมือนกันนะฮะว่ามันก็เป็นโจทย์ใหญ่ว่าทำยังไงระหว่างจะปั๊มรายได้หรือจะเอาจำนวนหัวคนท่องเที่ยวนะฮะในจำนวนของเวลาคนต่างชาติเข้ามาอานิสงส์ก็จะแผ่กระจายไปทั่วครบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนอย่างกรณีนี้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงแรมถ้าดูเฉพาะกลุ่มโรงแรมก็จะมีโรงแรมเป็นไงฮะ6 ดาว 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาวจนถึงแบบไม่สามารถจัดดาวได้ถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็จะมีประเภทที่พักประเภทอื่นๆเช่นอะไรครับรีสอร์ทโฮสเทลนะฮะคอนโดเทลอะไรก็ว่ากันไปนะฮะผลหนึ่งที่มีการสำรวจอยู่สม่ำเสมอเพื่อชี้เห็นนะครับว่าธุรกิจโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยนะครับเอาเฉพาะโรงแรมนะฮะ ฟื้นหรือไม่ฟื้นกันแน่หลังจากที่ปีที่แล้วนักเที่ยวต่างชาติเข้าถึง 28 ล้านคนผลสำรวจนี้นะครับทำเมื่อ 8-25 ธันวาแต่เพิ่งมาเปิดกันอีตอนนี้ครับซึ่งเป็นการทำผลสำรวจโดยสมาคมโรงแรมไทยตัวจริงเสียงจริงนะฮะกับธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ก็ถือว่าแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ไปสำรวจ 75 สมาชิกของโรงแรมไทยร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ออกมารวมๆนะฮะผลสำรวจรวมๆเขาบอกงี้ครับว่ารายได้ธุรกิจนะฮะรายได้ธุรกิจของคนที่ทำโรงแรมนี่นะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เกือบ 80% ไม่ฟื้นตัวกลับไปเหมือนก่อนช่วงโควิดเลย 4 ปีผ่านไปแล้วสำหรับโควิดแม้ว่าตอนนี้มันกำลังจะกลับมาในสายพันธุ์ใหม่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะตุ้มๆต่อมๆหรืออาจจะเป็นเวฟเล็กๆน้อยๆทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นว่าตกลงแล้วเนี่ยป่วยโควิดป่วยไข้หวัดใหญ่หรือป่วยไข้เลือดออกหรือป่วยหวัดธรรมดาแยกกันไม่ออกจริงๆเนี่ยนะฮะ ผลสำรวจชัดนะฮะโรงแรมเกือบ 80% ยังไม่ฟื้นตัวกลับไปเหมือนกับก่อนโควิด -19 เลยแม้แต่น้อย วัดจากอะไรรายได้ นะรายได้เป็นตัวชี้วัดที่ชัดที่สุดอย่าไปวัดจำนวนหัวนะครับเพราะว่าจำนวนหัวเข้ามาเยอะแต่ใช้จ่ายน้อยเขาวัดก็ต้องวัดรายได้เพราะสุดท้ายรายได้หักค่าใช้จ่ายมันถึงจะเหลือกำไรสุทธิว่าคุณไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ถูกไหมครับงั้น 80% ไม่ฟื้นกลับมาเหมือนก่อนเกิดโควิด -19 เพราะฉะนั้นก็ต้องมี 20% ที่มีรายได้เท่ากับหรือมากกว่าช่วงโควิด -19 แล้วถูกไหมครับ ว่า 80% เนี้ย ปัจจัยอะไรครับทำให้เขาฟื้นรายได้ไม่ได้เท่ากับช่วงก่อนเกิดโควิด 20% ตรงนี้ทำไมเก่งจังสามารถมีรายได้เข้ามาฟื้นตัวเสมอเท่ากับก่อนโควิดหรือบางโรงแรมมากกว่าก่อนโควิดเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคนละตลาดไหม คนละกลุ่มไหมกำลังซื้อต่างกันไหมวิธีบริหารจัดการต้นทุนเป็นยังไงขายเก่งหรือเปล่าทำการตลาดดีหรือเปล่าเนี่ยทุกอย่างมันผสมผสานกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าที่สุดแล้วเป็นยังไงนะฮะพอเราดูในรายละเอียดกันแบบเบื้องต้นกันสักนิดหนึ่งก็จะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นโรงแรมระดับ4ดาวขึ้นไปนะฮะและอยู่ในภาคกลางกับภาคใต้ที่รายได้ฟื้นเท่ากับ ก่อนโควิดหรือตอนช่วงโควิดเรียบร้อย เนี่ยเป็นโรงแรม4ดาวขึ้นก็แสดงว่าต้องเป็นโรงแรมยังไงฮะ ระดับคุณภาพขึ้นเกรดดีขึ้น2เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ตรงไหนฮะภาคกลางกับภาคใต้ก็เพราะอะไรครับเพราะภาคกลางเป็นศูนย์กลางของอะไรครับ ประตูหรือเกตเวย์จากน่านฟ้าเข้าสู่สนามบินใหญ่ๆมีเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างเช่นกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลภาคใต้ชัดเจนครับคนชอบเที่ยวชายหาดท้องฟ้านะทะเลแสงลมและแสงแดดมากกว่าภูเขานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับนั่นเนี่ยคือกลุ่มเนี่ยที่ทำไมจึงกลายเป็นกลุ่มที่มีรายได้ฟื้นเท่ากับโควิดแล้วหรือมากกว่าช่วงโควิดซะด้วยซ้ำไปครับขณะที่มีโรงแรมประมาณ 10% คาดว่ารายได้จะไม่กลับมาเหมือนเดิมเลยโอ้โห อันนี้น่าห่วงนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าก็ 10% เองที่วันนี้เปิดโรงแรมธุรกิจแล้วทำโรงแรมแล้ว 10% เนี่ย ไม่มีทางที่จะมีรายได้กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนครับว่าอยู่ตรงไหนกลุ่มก้อนไหนภาคไหนอย่างไรกันนะครับดูผลสำรวจนี้ตรงต่อไปเลยนะฮะคือเขาบอกงี้ครับว่าคือส่วนใหญ่คิดว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยน่าจะกลับมานะครับอยู่ในช่วงประมาณไตรมาสที่1ของปีนี้ก็คือช่วงนี้ที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าถ้าช้าที่สุดก็คือปี 68 เป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะโรงแรมที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และ4ดาวขึ้นไปเนี่ยโรงแรมกลุ่มนี้เนี่ยฮะเขาประเมินว่าในช่วงไตรมาสที่1ปี 67 เนี่ย จะมีลูกค้าต่างชาติเอาแบบไม่นับจีนนะฮะยกเว้นชาติจีนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสที่4ปีที่แล้วนะครับทีนี้โรงแรมในภาคตะวันออกส่วนใหญ่เขาก็มองอย่างนี้ครับว่าลูกค้าต่างชาติน่าจะทรงตัวเหตุผลที่เขามองทรงตัวก็มีหลักคิดที่น่าสนใจอยู่นะครับอย่าลืมนะครับว่าเศรษฐกิจต่างประเทศก็ยังไม่ได้ฟื้นนะฮะอเมริกาเองก็กำลังจะเป็นลักษณะของการแบบ ชะลอตัวแบบนุ่มนวลหรือค่อยเป็นค่อยไปซึ่งเขาก็ลุ้นกันอยู่ว่าขอให้เกิดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าชะลอตัวแบบหักรุนแรงจนถึงถดถอยแล้วก็โอ้โหเศรษฐกิจโลกนี่ดูไม่จืดเลยนะฮะจีนไม่ต้องพูดถึงครับปีที่แล้วประกาศไปแล้วว่า 5.2% คือเข้าเป้ารัฐบาลนะ แต่พลาดเป้าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ก็บอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยรัฐบาลตั้งเป้าต่ำ เพราะฉะนั้นจีนนี่เศรษฐกิจเบอร์2นะและสัญญาณหลายอย่างที่ออกมาร่อแร่จริงๆโดยเฉพาะในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นคนประชากรลดลงต่อเนื่องเป็นปีที่2นะฮะอันนี้หมายถึงจีนนะครับและเด็กเกิดใหม่ก็ต่ำเป็นประวัติการณ์ยอดคนตายในจีนก็สูงที่สุดในรอบมากกว่า 20 ปีนี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับระยะยาวถูกไหมครับงั้นถ้าดูตรงนี้เสร็จนะฮะก็มาดูกันต่อครับว่าถ้าเจาะเฉพาะลูกค้าคนจีนที่มาเที่ยวโรงแรมในไทยหรือว่าพักโรงแรมในไทยนี่นะครับเขาบอกโรงแรมส่วนใหญ่ภาคกลางยังประเมินว่า ลูกค้าชาวจีนเนี่ยนะฮะจะเพิ่มขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับส่วนโรงแรมภาคตะวันออกกับภาคใต้ส่วนใหญ่ประเมินว่าลูกค้าจีนเนี่ยจะใกล้เคียงกับไตรมาส 4 ปี 66 คือไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยฮะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยเห็นไหมฮะนะและโรงแรมระดับไม่เกิน3ดาว มากถึง 40% คาดว่าไตรมาส 1 ปี 67 ลูกค้าจีนจะลดจากไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้ว คือเราจะเห็นได้ชัด แสดงว่าตอนนี้ถ้าผมเอาแค่ประเมินคร่าวๆจากผลสำรวจตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดครับว่า 1 ลูกค้าต่างชาติที่ไม่ใช่จีนที่ไม่ใช่ชาวจีนในปีที่แล้วเป็นกลุ่มใหญ่สุดที่เข้าเมืองไทยซึ่งก็ตรงกับสถิติ 2 กลุ่มพวกนี้เข้ามาปรากฏว่ามีบางประเทศที่ใช้จ่ายต่อหัวสูงเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพใช่ 3 กลุ่มนี้ตัดสินใจเพราะฉะนั้นกลุ่มคุณภาพเขาจะไม่พักอะไรฮะโรงแรมที่เป็นระดับ3ดาวต่ำจะเริ่มพักตั้งแต่เท่าไหร่4ดาวขึ้นถูกไหมครับรสนิยม สไตล์การท่องเที่ยวของกลุ่มมีคุณภาพ หาดทรายสายลมแสงแดดตะวันรุ่งชายหาดท้องทะเลสะท้อนสวยสีน้ำเงินเข้มนี่คือภาพของเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นผลสำรวจที่ดูจะสะท้อนกลมกลืนไปกับเหตุผลด้วยนอกเหนือจากสถิติและตัวเลขนะครับผู้ประกอบการเขาก็เลยมองกันอย่างนี้ครับว่าก็ในเมื่อเนี่ย 80% เนี่ยรายได้ยังไม่กลับไปเหมือนอย่างที่อะไรฮะ ก่อนโควิดซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมไซส์ SME และมีจำนวนฐานกว้างซะด้วยแต่ในขณะที่ 40% เข้าไปรอดเพราะเป็นกลุ่มโรงแรม chain ใหญ่ๆแบรนด์ใหญ่ๆนะบริหารจัดการแบบดึงกรุ๊ปทัวร์ต่างประเทศดิวเองเป็นต่างหากและสายป่านกำลังซื้อกำลังหนุน โครงสร้างเงินทุนดอกเบี้ยเขาอยู่รอดได้นะครับก็เลยมี4ข้อไงที่อยากให้ทางด้านรัฐบาลนี้ช่วยหน่อยนะครับคือ1กระตุ้นท่องเที่ยวไทยต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดฮะนะครับกระตุ้นอย่าหยุดเหมือนอย่างเพลงของไมเคิลแจ็คสันก็บอกฮะ Don't stop till you get enough ทำไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอนะครับงั้นเรื่องท่องเที่ยวเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อปีที่แล้วญี่ปุ่นประกาศแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าญี่ปุ่นเนี่ย25 ล้านคนเอาละเขาแพ้เราประมาณ3ล้านเศษแต่ของเขาเนี่ยฟื้นละ 80% แต่ในขณะของเราเนี่ย28 ล้านคนของเราฟื้นเท่าไหร่ 70% เพราะฉะนั้นสูสีนะฮะต้องไปต่อประเด็นที่2คืออะไรครับช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่ายก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยใช้อะไรเยอะใช้ไฟใช้น้ำเยอะถูกไหมและตอนนี้ค่าไฟบ้านเราเป็นยังไงฮะรอบใหม่ที่ประกาศออกมาเนี่ย4บาท20 ปริมนะฮะนี่ก็ยังไม่ถูกใจนายกเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็ว่ากันรอบต่อไปแล้วนะมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาตกลงมันจอดอยู่แถวๆ4บาท14บาทไม่เกิน20นี่รอบต่อไปข้างหน้ากดมาแล้วตัวเลขเกิน4บาท25ก็จะแพงขึ้นอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากช่วยเหลือก็คือค่าไฟค่าแรงนะครับต่อมาครับมาตรการตัวที่3ก็คือเรื่องของค่าแรงกันหน่อยเอาละค่าแรงโรงแรมเนี่ยนะครับจริงๆโดยเฉลี่ยปกติสำหรับโรงแรมเกรดที่ดีขึ้นเนี่ยจ่ายกว่าวันละ300อยู่แล้วเพราะอะไรครับอย่าลืมว่าบุคลากรแรงงานในโรงแรมต้องใช้ภาษาความสามารถ Service Mind ซึ่งต้องมีความแตกต่างมากกว่าภาคบริการปกติซะด้วยซ้ำไปตรงนี้ก็เลยขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาฝึกอบรมนะฮะเราจะไดินคำว่าอะไรครับ retrain training train the trainer อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนปัจจัยที่4นี่คือเรื่องการเงินซึ่งตอนนี้มันเป็นปัจจัยที่ยังถกแล้วก็เถียงกันไม่จบนะฮะว่าทำไมตอนนี้ดอกเบี้ยของบ้านเราโดยเฉพาะดอกเบี้ยแบงก์ชาติที่สูงสุดในรอบ10 ปีมันถึงไม่ลงกันสักทีทั้งที่เป็นไงฮะภาครัฐก็บอกว่ามีเงินฝืดมาแล้ว3 เดือนติดนะครับในขณะเดียวกันนักวิชา ทางด้านของเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่ามันเป็นเงินฝืดแบบลวงๆเพราะว่าเป็นมาตรการที่ภาครัฐออกมาทำให้เป็นไงฮะบิดเบือนสภาพจริงของค่าใช้จ่ายแท้จริงเพราะเป็นมาตรการตัดกำลังซื้อแบบเฉพาะหน้าเฉพาะทางนะครับ4ตัวเลือกนี้ก็เลยประมาณนี้ทีนี้นี่คือผลสำรวจที่มันเกิดขึ้นในช่วงธันวาคมถูกไหมครับ เขาก็มองต่อสิเพราะตอนนี้อยู่มกราคมกันแล้วเบื้องต้นผลสำรวจตรงนี้ที่ออกมาคาดว่าอัตราการเข้าพักเดือนมกราคมตอนนี้เนี่ยนะครับผ่านมาได้19วันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 65% สูงกว่าต่ำกว่าเสมอกว่า ลดลงครับลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมในปี 2566 เพราะฉะนั้นก็ชัดเลยนะครับว่ากิจการการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมในภาคการท่องเที่ยวนั้นเป็นการฟื้นตัวแบบชนิดที่ ฟื้นในกระจุกกำลังซื้อดีศักยภาพโรงแรมดีสายป่านสูง แต่ในขณะเดียวกันครับทรุดกระจายนะในกลุ่มที่เป็น 80% ซึ่งฟื้นไม่เท่ากับปี 62 สิ่งที่น่ากลัวต่อไปก็คือว่าถ้ากลุ่มโรงแรมขนาดใหญ่และเป็นฐานรากและเป็นผู้ประกอบการไซส์ SME ตรงนี้รายได้เขาไม่ฟื้นต่อและให้โอกาสอีกถึงปีหน้า 5 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าทำไมจึงกลายเป็นประเด็นที่ธุรกิจ SME ประเภทโรงแรมที่หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า hospitality เนี่ยถึงได้เป็นประเด็นแบบนี้ถึงได้ถามท่านผู้ชมเลยครับว่าเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ย3ตัวเลือกเมื่อเทียบกับปีที่แล้วท่านผู้ชมคิดว่าฟื้นตัวชะลอตัวหรือ ส่งตัวส่งเลยครับนะฮะมันอาจจะตัว3ตัวแต่เลือกกันได้นะฮะ